คุณผู้ชายสูงวัยที่กำลังเจอปัญหาน้องชายไม่แข็งตัว ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ปัญหานี้แก้ได้จริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกสาเหตุ และบอกวิธีฟื้นฟูน้องชาย ให้กลับมาแข็งแรง ปลอดภัย มั่นใจได้อีกครั้งครับ
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ในการเดินทางของชีวิตลูกผู้ชาย เมื่อเราก้าวผ่านเรื่องราวและวัยมาจนถึงจุดที่สุขุมรอบคอบมากขึ้น ร่างกายของเราก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาครับ แต่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจและความเป็นชายของเราโดยตรง และเป็นเรื่องที่ผู้ชายส่วนใหญ่ มักจะเก็บไว้กับตัวเอง ไม่กล้าที่จะพูดคุยหรือปรึกษาใคร นั่นก็คือภาวะที่อวัยวะสำคัญของเรา มันไม่สู้เหมือนเคย หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศครับ ปัญหานี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบนเตียงนะครับ แต่มันสะท้อนถึงสุขภาพโดยรวมของเรา และอาจเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง เข้าสู่ช่องไม้ไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเองในช่วงวัยที่เราได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างมากมาย กับผมดิเรกครับ วันนี้ผมอยากจะขออนุญาตพูดคุยในหัวข้อที่อาจจะดูเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับคุณผู้ชายสูงวัยทุกท่าน รวมถึงคุณผู้หญิงที่อยากจะเข้าใจและเป็นกำลังใจให้กับคนข้างกายครับ เราจะมาคุยกันในหัวข้อ 5 สาเหตุที่ผู้ชายสูงวัย อวัยวะเพศไม่แข็ง และวิธีแก้ไขที่ปลอดภัยครับ เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความเข้าอกเข้าใจ และที่สำคัญคือ เราจะมองเรื่องนี้ในมุมของสุขภาพไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายครับ เพื่อที่เราจะสามารถรับมือกับมันได้อย่างถูกต้อง และกลับมามีความมั่นใจในตัวเองได้อีกครั้งครับ ก่อนที่เราจะลงลึกไปในแต่ละสาเหตุ ผมอยากจะขออธิบายกลไกการทำงานของร่างกายเราแบบง่าย ๆ ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ การที่อวัยวะเพศชายจะแข็งตัวได้นั้น เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกเพียงอย่างเดียว มันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของหลายระบบในร่างกาย ทั้งสมองที่ส่งสัญญาณประสาท ฮอร์โมนเพศชาย ระบบประสาทที่สมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดคือ ระบบหลอดเลือดที่แข็งแรงครับ เมื่อมีสิ่งกระตุ้น สมองจะสั่งการให้หลอดเลือดแดงที่อวัยวะเพศขยายตัวทำให้เลือดไหลเข้าไปข้างในเนื้อเยื่อที่มีลักษณะคล้ายฟองน้ำได้อย่างเต็มที่ จนเกิดการแข็งตัวขึ้นมาครับ ดังนั้น หากส่วนใดส่วนหนึ่งในกลไกนี้ทำงานผิดปกติไป ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข็งตัวได้ทั้งสิ้นครับ ที่สำคัญผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าใจก่อนว่า ภาวะนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเป็นเรื่องที่น่าอับอายเลยครับ จากข้อมูลทางการแพทย์พบว่าผู้ชายที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกว่า 50-60% ต้องเคยประสบกับปัญหานี้ไม่มากก็น้อยครับ และบ่อยครั้งที่ภาวะนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญญาณของความเสื่อมตามวัย แต่เป็นสัญญาณเตือนของสุขภาพที่บอกให้เราหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้นครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า 5 สาเหตุหลักๆ นั้นมีอะไรบ้างครับ สาเหตุที่ 1 ผลจากการมีโรคประจำตัว โดยเฉพาะกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCDs นี่คือสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดและมีความสำคัญที่สุดเลยครับ โรคประจำตัวหลายอย่างที่ผู้สูงวัยเป็นกันมาก ล้วนส่งผลโดยตรงต่อระบบหลอดเลือดและระบบประสาท ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการแข็งตัวของอวัยวะเพศครับ กลุ่มโรคที่ว่านี้ก็ได้แก่ โรคเบาหวาน เปรียบเสมือนตัวการร้ายอันดับต้นๆเลยครับ เพราะน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลานาน จะเข้าไปทำลายทั้งผนังหลอดเลือดให้แข็งและตีบ และยังทำลายเส้นประสาทที่ควบคุมการแข็งตัวอีกด้วยครับทำให้เลือดไปเลี้ยงได้ไม่ดี และการรับส่งสัญญาณจากสมองก็บกพร่องไปครับ โรคความดันโลหิตสูง เมื่อความดันในหลอดเลือดสูงอยู่ตลอดเวลา จะทำให้ผนังหลอดเลือดแดงเกิดการแข็งตัวและขาดความยืดหยุ่น การขยายตัวเพื่อรับเลือดจึงทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ เปรียบเหมือนท่อน้ำที่แข็งกระด้างและขึ้นสนิมทำให้ไม่สามารถส่งน้ำได้ไปอย่างเต็มที่ครับ โรคไขมันในเลือดสูง คราบไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือด จะทำให้หลอดเลือดตีบแคบลงเรื่อยๆ ซึ่งไม่เพียงแต่จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อหลอดเลือดเล็กที่อวัยวะเพศทำให้เลือดไหลเวียนเข้าไปได้น้อยลงอย่างมากครับ โรคหัวใจและหลอดเลือด ผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจอยู่แล้ว ก็ย่อมหมายถึงระบบไหลเวียนโลหิตโดยรวมทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบมาถึงเรื่องนี้ด้วยครับ ดังนั้นหากท่านผู้ฟังมีโรคประจำตัวเหล่านี้อยู่ การที่สมรรถภาพทางเพศลดลง อาจเป็นสัญญาณเตือนแรกๆที่ร่างกายพยายามจะบอกให้เรา หันมาควบคุมโรคประจำตัวเหล่านั้นอย่างจริงจังครับ สาเหตุที่ 2 การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนตามวัย เมื่อผู้ชายเรามีอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเพศชายที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรน เทสโทสเตอโรน ได้ลดลงอย่างเป็นธรรมชาติครับ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความต้องการทางเพศ หรือลิบิโด และยังมีส่วนช่วยในกระบวนการแข็งตัวอีกด้วยครับ แม้ว่าการที่ฮอร์โมนลดลงเพียงอย่างเดียว อาจไม่ใช่สาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในทันที แต่มันมักจะทำงานร่วมกับปัจจัยอื่น ๆ ครับ เช่น เมื่อความต้องการทางเพศลดลง ก็ทำให้การตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นทำได้ไม่ดีเท่าเดิม ประกอบกับปัญหาหลอดเลือดที่มีอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกครับ การลดลงของฮอร์โมนนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆครับ ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนวัยหมดประจำเดือนในผู้หญิง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งเราสามารถดูแลและประคับประคองไปได้ครับ สาเหตุที่ 3 ผลข้างเคียงจากยาที่ใช้และพฤติกรรมการใช้ชีวิต เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หลายท่านอาจคาดไม่ถึงครับ ยารักษาโรคประจำตัวหลายชนิดที่เราจำเป็นต้องรับประทานเป็นประจำนั้น อาจมีผลข้างเคียงที่ส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศได้ครับ ตัวอย่างเช่น ยาลดความดันโลหิตบางกลุ่ม โดยเฉพาะยาขับปัสสาวะ หรือยาในกลุ่มเบต้าบล็อกเกอร์ ยาต้านซึมเศร้าและยาคลายกังวลบางชนิด ยาที่ใช้รักษาโรคต่อมลูกหมากโตบางชนิด ยาลดไขมันบางกลุ่ม สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมต้องขอย้ำกับท่านผู้ฟังไว้ตรงนี้เลยก็คือ ห้ามหยุดยาหรือปรับลดยาเองโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ หากสงสัยว่าอาการที่เป็นอยู่อาจเกิดจากยาที่รับประทาน ควรปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้โดยตรง ซึ่งคุณหมออาจจะพิจารณาเปลี่ยนไปใช้ยาตัวอื่นในกลุ่มเดียวกัน ที่มีผลข้างเคียงน้อยกว่าให้ได้ครับ นอกจากเรื่องยาแล้ว พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับ การสูบบุหรี่เป็นตัวการทำลายหลอดเลือดโดยตรงเลยครับ สารนิโคตินและสารพิษอื่น ๆ ในบุหรี่จะทำให้หลอดเลือดทั่วร่างกายหดตัวและตีบตัน การเลิกบุหรี่จึงเป็นสิ่งแรก ๆ ที่ควรทำเพื่อฟื้นฟูสุขภาพหลอดเลือดครับ การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก แอลกอฮอล์มีฤทธิ์กดสมองทำให้การตอบสนองทางเพศลดลง และในระยะยาวยังทำลายตับซึ่งมีผลต่อสมดุลฮอร์โมนอีกด้วยครับ การขาดการออกกำลังกายทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตไม่ดี และเสี่ยงต่อภาวะอ้วน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคต่างๆ ที่กล่าวมาข้างต้นครับ สาเหตุที่ 5 ปัจจัยทางด้านจิตใจ ความเครียดและความสัมพันธ์
ร่างกายและจิตใจของเรานั้นเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ ปัจจัยทางจิตใจมีผลกระทบอย่างมหาศาลเลยครับ ความเครียดและความวิตกกังวล ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ หรือปัญหาครอบครัว ล้วนส่งผลให้สมองหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา ซึ่งจะไปขัดขวางกระบวนการที่ทำให้เกิดการแข็งตัวได้ครับ ภาวะซึมเศร้าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความสนใจและความต้องการทางเพศลดลงอย่างมาก ความกังวลว่าจะทำได้ไม่ดี นี่คือวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากครับ คือเมื่อเคยมีประสบการณ์ที่ทำไม่ได้ หรือไม่เต็มที่เกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง ก็จะเกิดความกังวลฝังใจว่า ครั้งต่อไปจะเป็นอีกหรือไม่ และยิ่งกังวลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ไม่สามารถทำได้จริง ๆ กลายเป็นปัญหาที่วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ปัญหาความสัมพันธ์กับคู่ครอง หากมีความขัดแย้งไม่เข้าใจกัน หรือขาดการสื่อสารที่ดี ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อบรรยากาศและความรู้สึกดีๆ ที่จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ทางกายได้ครับ สาเหตุสุดท้ายคือ ปัญหาจากระบบประสาทหรือโครงสร้าง สาเหตุกลุ่มนี้อาจจะพบได้ไม่บ่อยเท่ากลุ่มแรกๆ แต่ก็มีความสำคัญครับ นั่นก็คือ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับระบบประสาท หรือโครงสร้างของอวัยวะเพศโดยตรง เช่น ภายหลังการผ่าตัดในบริเวณอุ้งเชิงกราน โดยเฉพาะการผ่าตัดรักษามะเร็งต่อมลูกหมาก หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งอาจกระทบกระเทือนต่อเส้นประสาทที่ควบคุมการแข็งตัวได้ ผู้ที่เคยได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง หรือโรคทางระบบประสาทอื่น ๆ เช่น โรคพาร์กินสัน หรือโรคปลอกเหนือประสาทเสื่อมแข็งครับ เมื่อเราได้ทราบถึงสาเหตุหลัก ๆ ทั้ง 5 ประการแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างปลอดภัยได้อย่างไร ผมขอแบ่งแนวทางการดูแลออกเป็นขั้นตอนดังนี้ครับ
วิธีแก้ไขที่ปลอดภัย ขั้นตอนที่ 1 ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และดูแลสุขภาพพื้นฐาน นี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุด และเป็นสิ่งที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยครับ และเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ควบคุมโรคประจำตัวให้ดีที่สุด ไปพบแพทย์ตามนัด รับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมระดับน้ำตาล ความดัน และไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะดีต่อสุขภาพโดยรวม แต่ยังเป็นการฟื้นฟูสุขภาพหลอดเลือด ซึ่งเป็นหัวใจของปัญหานี้ด้วยนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องหักโหมครับ แค่เริ่มต้นด้วยการเดินเร็ววันละ 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์ หรือเลือกกิจกรรมที่ชอบ เช่น รำไทเก๊ก ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน การออกกำลังกายจะช่วยให้หัวใจและหลอดเลือดแข็งแรง การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น และยังช่วยลดความเครียดได้เป็นอย่างดีครับ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นการทานผัก ผลไม้ธัญพืช ไม่ขัดสี ลดอาหารไขมันสูง ของทอด ของหวาน และอาหารเค็มจัด ซึ่งจะช่วยควบคุมน้ำหนัก และดีต่อสุขภาพหลอดเลือดครับ เลือกบุหรี่และลดการดื่มแอลกอฮอล์ ข้อนี้อาจจะทำยาก แต่ส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาวอย่างมหาศาลครับ หากทำเองได้ยาก ควรปรึกษาแพทย์เพื่อขอความช่วยเหลือครับ วิธีแก้ไขที่ปลอดภัยขั้นตอนที่ 2 จัดการความเครียดและเปิดใจสื่อสาร พูดคุยกับคู่ครอง นี่คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ การเปิดใจพูดคุยกับภรรยา หรือคนข้างกายถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และความรู้สึกของเราจะช่วยลดความกดดันลงได้อย่างมาก ช่วยให้เธอเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่เพราะเราไม่รักหรือไม่สนใจเธออีกต่อไป และทั้งสองคนจะกลายเป็นทีมเดียวกัน ที่จะช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหานี้ไปด้วยกันได้ครับ หาวิธีผ่อนคลายความเครียด อาจจะเป็นการทำงานอดิเรกที่ชอบ การฟังเพลง การทำสมาธิ หรือการพูดคุยกับเพื่อนสนิทที่ไว้ใจได้ การจัดการความเครียดได้ดี จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจกลับสู่สมดุลได้ครับ วิธีแก้ไขที่ปลอดภัยขั้นตอนที่ 3 ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด หลังจากที่เราได้พยายามดูแลตัวเองในเบื้องต้นแล้ว หากปัญหายังคงอยู่ หรือท่านมีความกังวลใจ การไปพบแพทย์คือทางออกที่ดีที่สุดและจำเป็นที่สุดครับ ผมอยากให้ทุกท่านมองว่าการไปพบแพทย์ในเรื่องนี้ ก็เหมือนกับการไปพบแพทย์เมื่อเราเป็นหวัดหรือปวดท้องครับ มันคือปัญหาสุขภาพอย่างหนึ่งที่สามารถรักษาได้ และแพทย์คือผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ และพร้อมที่จะช่วยเหลือเราครับ ไม่มีความจำเป็นต้องอายเลยแม้แต่น้อยครับ เมื่อไปพบแพทย์ คุณหมอจะทำอะไรบ้าง คุณหมอจะซักประวัติอย่างละเอียด ตรวจร่างกาย และอาจมีการตรวจเลือดเพื่อดูระดับฮอร์โมน ระดับน้ำตาล และไขมันในเลือด เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาครับ และคุณหมอจะพิจารณาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ซึ่งมีอยู่หลายวิธีครับ เช่น การใช้ยาชนิดรับประทาน ปัจจุบันมียาที่มีประสิทธิภาพดีและปลอดภัย ซึ่งจะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีขึ้น แต่ยาเหล่านี้ต้องสั่งโดยแพทย์เท่านั้นนะครับ ห้ามไปซื้อยาทานเองจากร้านค้าที่ไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด เพราะอาจเป็นยาปลอม หรือมีตัวยาในปริมาณที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคหัวใจครับ การรักษาด้วยวิธีอื่น ๆ ในกรณีที่ใช้ยาไม่ได้ผล ยังมีวิธีการรักษาอื่น ๆ อีกหลายวิธี เช่น การใช้อุปกรณ์ช่วย การฉีดยาเฉพาะที่ หรือการรักษาด้วยฮอร์โมนทดแทน ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นครับ
ผมขอย้ำในตอนท้ายอีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการดูแลตัวเองเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ได้เป็นการวินิจฉัยโรคหรือแนะนำยาใด ๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังไม้ไกลฝั่งในวันนี้ครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวที่เราได้คุยกัน จะช่วยเปิดมุมมองและคลายความกังวลใจให้กับคุณผู้ชายหลาย ๆ ท่านได้นะครับ โปรดจำไว้เสมอว่า ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความเป็นชาย แต่เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกาย ให้เราหันกลับมารักและดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้นครับ การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา และขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ คือเครื่องหมายของความเข้มแข็ง และวุฒิภาวะอย่างแท้จริงครับ
ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันเรื่องราวดีๆ นี้ไปให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใยด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับผม ดิเรก และสาระความรู้ในการดูแลตัวเองในวัยไม่ไกลฝั่งได้ใหม่ในตอนหน้าครับ และขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ หากมีปัญหาสุขภาพใด ๆ ที่กังวลใจ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเสมอครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ